อ่ะสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศภายในในช่วงเย็นกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ อ่าสถานีกลางก็ได้เปิดมาประมาณ แปดเก้า วันแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่ามันลงตัวมากน้อยแค่ไหนกันนะครับผมบรรยากาศโดยรวมจากที่อ่าทดสอบมาตอนบ่ายคือรถไฟตรงเวลาทุกขบวนเลยนะฮะทุกคนนะอ่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นบรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปรอสังเกตการณ์สักประมาณหกโมงนะทุกคนเนาะ
Please pay more attention for your belongings. Thank you.
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะซื้อตั๋วโดยสาร สามารถซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วประตูสี่และประตูสิบสาม ปิดทางเชื่อมห้องจำหน่ายตั๋วประตูสี่และประตูสิบสามปิดทางเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
อันนี้ประตูสามนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เข้าได้เหมือนกันนะฮะประตูสาม
โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารกรุณาซื้อตั๋วโดยสารก่อนการเดินทาง หากไม่มีตั๋วโดยสารต้องชำระค่าปรับ
โอ้โหป้ายสถานีใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นภายในนะทุกคนนะนี่เข้ามาถึงปุ๊บนี่ที่ซื้อตั๋วอยู่ซ้ายมือเลยอย่างที่ทุกคนเห็น นะฮะ อ่าส่วนศูนย์อาหารศูนย์อาหารอยู่ นู่นขวามือมองไปสุดเลย นั่นแหละครับคือศูนย์อาหาร ก็คือเห็นไหมมันอยู่ใกล้ๆกันไม่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะฮะก็ อ๋อนี่เลยนะฮะโอ้โหภายตรงนี้เป็นจุดกลางก็ว่าได้นะครับผมเพราะเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงเดินตรงไปทางนู้นก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที นะฮะ อ่าส่วนขวามือเราก็จะเป็นรถไฟทางไปความเร็วอ่ารถไฟทางไกลนะทุกคนนะแหมความเร็วสูงมันอยู่ชั้นสามมันยังไม่เสร็จ ปีหกเก้าจะเสร็จหรือไม่ก็รอดูกันนะทุกคนนะ ในโซนนี้คือต้องบอกว่าแอร์โคตรเย็นนะไม่รู้จะเปิดเย็นถึงไหนแต่แบบคนไม่ค่อยมีนะนะผู้โดยสารโซนนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่แอร์โคตรเย็นนะทุกคนนะขอบอกไว้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นทางเข้า อ่าประตูสองกับประตูหนึ่งนะครับผมก็เลย ดูเงียบๆหน่อยนะฮะอ่าอันนี้เป็นน่าจะประตูหนึ่งแน่นอนเข้ามาเห็นตรงนี้นู่นรถไฟทางไกลอยู่ทางนู่นเดี๋ยวเราไปดูกันอ่าเป็นไงทุกคน ตรงไปนั้นนะฮะผมก็จะเป็นรถไฟทางไกลแล้วก็ศูนย์อาหารอยู่โซนนู้นเนี่ยนะฮะ อ่านี่เลยนะครับผมจุดชี้จุดเลยนะครับบอกว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนถ้าเข้าจากประตูหนึ่งประตูหน้านี้นะประตูหนึ่งเข้ามาเราก็จะเห็น ห้องประชาสัมพันธ์ห้องโถงใหญ่ๆเราก็เลี้ยวขวามาเลยนะฮะทุกคนเลี้ยวขวามา อ่าเดินมาประมาณสัก สามสี่สิบเมตรถึงแล้วนี่ฮะห้องน้ำจุดแรกเลยนี่ ป้าย ห้องน้ำห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้นะครับผมซ้ายกับขวานะฮะขวาเป็นของผู้ชายซ้ายเป็นของผู้หญิงนะทุกคนนะเข้าให้ถูกด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็เดินตรงไปทางโน้นนะฮะ เดี๋ยวจะมีห้องน้ำอีกเดี๋ยวจะมีห้องน้ำอีกเดี๋ยวผมบอกคือมันมีหลายจุดมากไม่ใช่ว่าไม่มีนะทุกคนนะแต่มีหลายคนบอกว่า หาไม่เจอผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาไปหาตรงไหนกันนะฮะว่าห้องน้ำไม่เพียงพอว่างั้น ห้องน้ำเยอะนะห้องน้ำเยอะนะเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะนี่นะครับทุกคนพอมาจากประตูหนึ่งปุ๊บมาถึงตรงนี้เป็นประตูสองตรงนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้นะฮะเป็นอ่าที่ทำแบบจูนมิเตอร์ของแท็กซี่อยู่นะฮะนี่นะครับห้องน้ำอ่าประตูที่สองก็มีห้องน้ำเหมือนกัน ก็ คนก็เยอะนะฮะห้องน้ำใหญ่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูภายในห้องน้ำกันนะครับผมไปชี้จุดกันก่อนว่ามีจุดไหนบ้างนะฮะว่าทำไมห้องน้ำถึงน้อยที่เขาว่ากันเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอ่าตรงนี้ก็เป็นประตูสามนะครับผมก็ถัดมาจากประตูสองไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะนี่เป็นประตูสามประตูสามกับประตูสี่เนี่ยจะเป็นของรถไฟทางไกลแล้ว เข้ามาก็จะเจอเลยเห็นไหม รถไฟทางไกลคือประตูสามกับประตูสี่นี่ใกล้สุดแล้วถ้าเข้าทางด้านหน้านะครับ ถ้าทางด้านหลังทางบางซื่อก็จะเป็นประตูที่ห้านะฮะก็จะไกลหน่อย นี่เลยอันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะก็หลังจากที่เปิดมาอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกอย่างเริ่มลงตัวนะฮะ อ่าการซื้อตรงซื้อตั๋วการจองตั๋วล่วงหน้าก็แบ่งวรรคแบ่งส่วนกันไปนะครับผม อ่าทุกอย่างก็เริ่มลงตัวผู้โดยสารก็คล่องขึ้นนะครับคล่องขึ้น จากที่สังเกตมาในวันนี้ทั้งวันจนตอนนี้จะทุ่มครึ่งเนี่ย คือรถไฟ ไม่ค่อยล่าช้านะไม่ค่อยเลทจาก ในวันแรกๆนะครับผม คือออกตรงเวลาออกตรงเวลาตลอดนะฮะ อ่าประมาณนี้นะทุกคนนะบรรยากาศภายในห้องโถงของรถไฟทางไกลที่ซื้อตั๋วนะครับจุดซื้อตั๋วเขาเรียกอ่าตรงประตูสามนะครับผมทางซื้อตั๋วอ่าซื้อตั๋วเราเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็จะมีตู้บริการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกดน้ำกาแฟกาแฟนะครับ ตู้กดเงินนะฮะ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน นะครับอันนี้เลยนะครับผมมาลองกดนะฮะ คาปูชิโน่ อ่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่อ่าผู้อ่าเขาจัดให้ผู้โดยสารนั่งรอนะครับผมในการซื้อตั๋วก็มีข้างในอีกเยอะนะฮะ อ่านี่บรรยากาศหน้าห้องจำหน่ายตั๋วนะฮะ อ่านี่ก็เป็นประตูสี่เลยนะครับผมประตูที่เขาแนะนำนะฮะเพราะอยู่ติดกับศูนย์อาหารเลยนะฮะข้างหน้าที่เห็นนะฮะแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ทางด้านนี้นะครับผมใกล้ๆกันเลยไม่ได้ไกลเลยนะฮะแล้วก็นี่ ที่จำหน่ายตั๋วนะครับผม แล้วก็จำหน่ายตั๋วเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินเข้าทางประตูนี้กัน อ่าก็จะมีป้ายบอกชานชาลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศศูนย์อาหารนะทุกคนนะก็ ที่นั่งก็เหมือนจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะฮะขยายได้ก็จะดีมาก หลังนอกจากนั้นก็มีนี่ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับผม ถ้าขึ้นขบวนรถไฟแล้วก็อย่าลืมเอาไปด้วยนะฮะหายนะครับผมก็อยู่ติดกับห้องน้ำเลยนี่
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง
แน่นอนนะครับผมก็คือว่าไม่ได้ไกลกันมากนะฮะ
การรถไฟแห่งประเทศไทย
ประมาณนี้
ร่วมกับองค์การขนส่ง
เดี๋ยวไปดูโซนข้างในด้วยนี่คือโซนข้างนอกนะฮะอันนี้นะครับผมโซนศูนย์อาหารก็จะมีร้านค้าประมาณนี้
กรุงเทพจัดรถ
บรรยากาศคึกคืนนะฮะคึกคืนเพราะว่าที่หัวลำโพงอ่ะมันไม่มีมาเป็นปีแล้วในช่วงโควิดก็หายไปเลยอ่ะจน รถไฟก็ได้มีบรรยากาศแบบนี้เป็นที่นี่เลยแล้วกันนะ นี่นะครับผมเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสามารถเลือกซื้อได้กินก็ต้องก๋วยเตี๋ยวข้าวเครื่องนะขนมขนมน้ำเนิ้ม ได้หมดเลยแล้วก็มีของกินเล่นอยู่ทางด้านทางด้านนู้นก็มีนะฮะของกินเล่นอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็อยากจะนั่งกินนะฮะแต่ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะทุกคนนะ หาได้แบบนี้แล้วกันเนาะ อ่านี่นะ ก็จากที่ดูนะทุกคนนะก็คึกคักดีนะฮะ ถือว่า ผู้โดยสารเยอะเลยตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะบรรยากาศประมาณทุ่มครึ่ง คือผมไม่เข้าใจบันไดเลื่อนมันไม่ไม่ยอมเปิด <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปเดินดูลานจอดรถกันนะครับลานจอดรถ ก็เห็นว่าวันละสองร้อยนะฮะ เคาะราคามาแล้วชั่วโมงละยี่สิบวันละสองร้อย นี่เลยนะฮะ โอ้ก็เหมือนในห้างเลยนะฮะเข้ามา ก็มีห้องลงห้องน้ำมีวีลแชร์นะครับ ข้างล่างทางนู้นก็จะเป็นทางเดินเชื่อมแบบทะลุกันได้นะฮะ นะฮะโล่ง นะฮะข้างนอกโซนข้างนอกก็จะเป็นพวกที่จอดรถทั้งนั้นเลยนะฮะ ประมาณนี้ เห็นว่ามีดราม่ากันเรื่องที่จอดรถอีก ผมจะบอกนะว่าที่หัวลำโพงอะวันละสามร้อยนะครับผม ถ้าเกินสิบหรือสิบสองชั่วโมงเนี่ยเขาเหมาจ่ายไปเลยนะฮะ อ่าอนาคตจะทำอะไรก็ค่อยมาดูกัน นี่นะฮะ ข้างนอกจะเป็นผา ตรงนู้นที่เห็นแดงๆนู้นก็จะเป็น ตัวสแกนนะครับผม เครื่องจับเวลานู่นนี่นั่นนะ ประมาณนี้ทุกคน ลานจอดรถเป็นไงฮะ ก็เลือกที่จะไอ้นี่กันแล้วกันเนาะ อันนี้ลงมาจากประตูสี่นะครับก็จะเห็นนี่ ที่คิดนะครับผม ทางออก เชิญดำรินะฮะไปทางนู้นได้ อันนี้คือสถานที่จริงบรรยากาศจริงเลยนะครับทุกคนภายใต้ อ่าข้างล่างนะครับผมนี่ นู่นเลยฮะก็จะยาวไปนู่นเลยนี่ที่จอดรถ ก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับ แน่นอนครับเหมือนในห้างเด็กมีเซ็นทรงเซ็นเซอร์ตรวจจับบอกเลยว่ามีรถกี่คันจอดได้กี่คันในโซนนี้ อ่า นู่น อันนี้เป็นลานจอดรถของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลยนะฮะ อ่านะฮะทุกคนประมาณนี้ พอทางเข้ามาเราก็จะ ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับผมเพื่อที่ไปห้องจำหน่ายตั๋วของรถไฟทางไกลนะฮะ นี่นะฮะ เอากว้าง เจน อ่าพอถ้าเราซื้อตั๋วเสร็จอะไรเสร็จนะครับผมจากจุดนี้เราก็เดินเลี้ยวขวามาหน่อย นะก็จะเข้านี่ เดินตรงตามนู่นเลยฮะ ก็จะมีป้ายบอกนะฮะชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบไล่ไปตามนู่นเลยนะฮะพอเข้าประตูมานะทุกคนเข้าประตูมาแล้วเราจะเห็นป้ายแบบนี้รถไฟทางไกลชานชาลา ตามนี้เลยนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ แต่ก็อย่างว่าน้ำป้ายมันตัวเล็กไปหน่อย อันนี้เป็นบรรยากาศเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ ก็ในชานชาลาที่หนึ่งสอง นะครับผมสี่กับห้าเนี่ยจะเป็นของทางสายอีสานสายเหนือนะครับผม เจ็ดแปดนะครับผมสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยจะเป็นของทางสายใต้โดยเฉพาะเลยนะฮะประมาณนี้ อ่ะพอเดินตรงมานะครับผมเราก็จะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกันนะฮะมันจะมีห้องน้ำติดๆกันเลยนะ อันนี้เป็นบรรยากาศห้องโถง อ่า ผู้โดยสารนี่คือรอคือสายใต้นะครับผม เจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยจะเป็นของสายใต้ทั้งนั้นเลย อ่าอันนี้เป็นชานชาลาที่เจ็ดและแปดนะครับผมแน่นอนว่าจะเป็นของสายใต้นี่ผู้โดยสารบรรยากาศห้องโถงเลยนะฮะ เรียกมันว่างั้นเลยก็ว่าได้ อ่า ประมาณนี้ระหว่างรอขึ้นอ่านี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับผมเป็นของผู้หญิง เจอแล้วตรงเจ็ดกับแปดผู้ชายก็อยู่ทางนู้น คือเจอง่ายๆนะฮะ
อันนี้คันสี่ขวามือค่ะ
สี่ไปเรา คือจริงๆมันมีทั้งบันไดแล้วก็ลิฟต์นะทุกคนนะซึ่งหลายคลิปที่ผมลงไปอาจจะมีลงบันไดบ้างลงขึ้นลิฟต์บ้างก็แล้วแต่นะครับทุกคนอ่าก็ก่อนขึ้นขบวนนะเขาก็จะประกาศให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยโน่นนี่นั่นนะครับผม อ่านี่เป็นบรรยากาศ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะฮะอ่านี่อยู่ในชานชาลาที่ห้าและหกนะครับผมตามป้ายเลยก็จะมีตู้ซุ้มขายเป๊ปซี่นะฮะ อ่าแล้วก็นี่ที่นั่งคอยพักเห็นไหมบรรยากาศต่างจากวันแรกมากตอนนี้มีอ่ามีจุด ชาร์จไฟชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะฮะเอาไปด้วยนะครับ อ่าพูดถึงนะฮะ ห้องน้ำนะครับที่คนบอกว่ามีไม่มีอ่ามีของทางผู้พิการหรือผู้นั่งวีลแชร์ก็มีนะครับนี่นะฮะ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายทั้งสองฝั่งเลยนะครับนู่นนี่ก็ใช่เหมือนกันหญิงชายเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเห็นได้ชัดนะครับผม อ่าตรงนี้เป็นชานชาลาที่หนึ่งที่สองนะครับผมสามสี่นั้นเป็นของรถไฟฟ้านะฮะนี่นะฮะ บรรยากาศ รถกอล์ฟก็มีนะครับผมสำหรับผู้พิการ แล้วก็นี่เป็น บรรยากาศห้องโถงห้องชานชาลาของผู้โดยสารนะฮะ ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทุ่มครึ่งนะช่วงทุ่มครึ่ง ก็จะมีรถสายสารออกเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่าชานชาลาที่หนึ่งนะครับผม มีการต่อแถวนะฮะว่าจะมีขบวนรถเข้า อ่าขบวนสิบสามนะครับผมรถด่วนพิเศษขบวนที่สิบสามกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเชียงใหม่นะครับ อ่าผู้อ่าเจ้าหน้าที่ประกาศนะฮะให้ผู้โดยสาร ไปต่อแถวขึ้น ทางอ่าบันไดเลื่อนนะฮะ อ่าขบวนสิบสามนะครับผมสองทุ่มห้านาทีก็มีเวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะฮะในการ เตรียมนะครับผม อ่า อ่าตรงหัวมุมก็มีห้องน้ำนะทุกคนนะห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงสะอาดดีไหมนะฮะ นี่นะฮะ ความสะอาด ก็โอเคกว่าหัวลำโพงเยอะนะฮะ นะ แจ๋ว นี่นะฮะ ห้องน้ำ อ่ะ พามาเดินดูกันเลยทีเดียว ก็จะเป็นแบบ อ่า นะครับ เซ็นเซอร์ไม่ทำงานมีปุ่มข้างหลังนะฮะ กระดาษเช็ดชู่ไม่มีอ่าที่ฉีดน้ำนะครับเหมือนหัวลำโพงไม่มีนะฮะอ่าอันนี้เป็นโถฉี่ของผู้ชายนะฮะเป็นไงฮะดูสะอาด ห้องน้ำเพียงพอแน่นอนนะครับ
โปรดทราบขณะนี้
อ่าก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่สิบสาม
ล็อกอยู่นะฮะ
ปลายทางเชียงใหม่
ห้องอาบน้ำก็จะมีนี่นะ
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข สอง ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขึ้นชานชาลาหมายเลข สอง ห้อง
ตรงนี้ก็เป็นประชาสัมพันธ์นะครับผมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขานะฮะ มีรถเข็นบริการพร้อมนะครับผม